สวัสดีค่ะ บทที่ 1 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับธุรกิจ เราจะมาเรียนรู้อะไรกันบ้างในบทนี้ลองไปดูกันนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 7 หัวข้อในบทที่ 1 ความหมายของธุรกิจ วัตถุประสงค์ของธุรกิจ ประเภทของธุรกิจ คุณสมบัติของนักธุรกิจ แนวทางการประกอบธุรกิจ ปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจ องค์ประกอบที่ใช้ในการประกอบธุรกิจ มีด้วยกัน 7 หัวข้อนะคะ ที่เราจะทำการศึกษากันในเนื้อหาของบทที่ 1 ค่ะ มาดูนะคะ หัวข้อแรก ความหมายของธุรกิจ ธุรกิจหมายถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่อเนื่องของมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับการผลิต การแลกเปลี่ยนซื้อขายซึ่งสินค้าและบริการ โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะแสวงหากำไรจากการประกอบธุรกิจนั้นๆ อันนี้ผู้ให้ความหมายคืออาจารย์สมคิดบางโมนะคะ มาดูหัวข้อถัดไปค่ะ วัตถุประสงค์ของธุรกิจ มีด้วยกัน 4 ข้อ ข้อแรกเลยก็คือกำไรจากการดำเนินงาน ธุรกิจจะอยู่รอดได้นั้นจำเป็นต้องมีเงินทุนในการดำเนินงาน แหล่งที่มาของเงินทุนที่สำคัญก็คือกำไรจากการดำเนินงานนั่นเอง เป็นแหล่งเงินทุนที่ไม่มีต้นทุนของเงินทุน คือไม่ต้องเสียภาษี ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย ในการได้มาของเงินทุนนั้น ธุรกิจสามารถทำกำไรได้มากควบคู่ไปกับความมั่นคงของกิจการ มาดูวัตถุประสงค์ที่ 2 กันนะคะ วัตถุประสงค์ที่ 2 ของธุรกิจก็คือความอยู่รอดของกิจการ การที่ธุรกิจจะอยู่รอดได้อย่างยั่งยืนนั้น จะต้องผลิตสินค้าและบริการให้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคอย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ที่ 3 ความเจริญเติบโตเป็นวัตถุประสงค์ประการหนึ่งของการทำธุรกิจ คือการขยายกิจการให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น หรือเพิ่มสาขาให้มากขึ้น อย่างเช่น เซเว่นอีเลฟเว่น ที่เราเห็นมีสาขาอยู่ทั่วประเทศ ทั่วทุกมุมของประเทศไทยนั่นเอง เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและอำนาจต่อรองในการเจรจาทางธุรกิจ และเพื่อผลกำไรที่สูงขึ้นในอนาคต มาดูวัตถุประสงค์สุดท้ายกันนะคะ นั่นก็คือความรับผิดชอบต่อสังคม ธุรกิจถือเป็นองค์กรส่วนหนึ่งของสังคม ดังนั้นการประกอบธุรกิจจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นการผลิตสินค้าหรือบริการที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย และศีลธรรมอันดี การไม่ทำลายสภาพแวดล้อมในด้านต่างๆ รวมถึงส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของสังคมด้วย เรามาดูตัวอย่างของ กิจกรรมที่ รับผิดชอบต่อสังคมของธุรกิจ SCG กันนะคะ เช่น โครงการกำจัดขยะ โครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัย โครงการ SCG รักน้ำเพื่ออนาคต โครงการชุมชนสัมพันธ์ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่ SCG ได้ทำเพื่อสังคม มาดูหัวข้อถัดไปกันนะคะ ประเภทของธุรกิจ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน คือธุรกิจอุตสาหกรรม จะเน้นในเรื่องของการแปรสภาพสินค้า และผลิตเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ธุรกิจประเภทที่ 2 คือธุรกิจการค้า เป็นลักษณะซื้อมาขายไป ไม่มีการเปลี่ยนสภาพ ซื้อมาอย่างไรขายไปอย่างนั้น 3. ธุรกิจบริการ เป็นธุรกิจที่สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้านะคะ เรามาดูตัวอย่าง มาดูนะคะ ว่า 4 ธุรกิจนี้เราจะ จัดเป็นธุรกิจประเภทอะไรกันบ้าง ลองคิดในใจดูสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะ มีธุรกิจบิ๊กซี น้ำอัดลม S Dutch Mill สนุก .com คงจะมีคำตอบในใจกันแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ บิ๊กซีถือเป็นธุรกิจประเภท การค้าค่ะ ซื้อมาอย่างไรขายไปอย่างนั้น ไม่มีการมาเปลี่ยนสภาพก่อนขายค่ะ ลำดับถัดไปธุรกิจน้ำดื่ม S นะคะ เป็นธุรกิจประเภทอุตสาหกรรมค่ะ เพราะมีการ นำวัตถุดิบมาแปรสภาพจนเป็นสินค้าสำเร็จรูปก็คือน้ำดื่ม S นั่นเองนะคะ ธุรกิจถัดไป Dutch Mill นะคะ เป็นธุรกิจประเภทเดียวกับ S เลยก็คือธุรกิจอุตสาหกรรม มีการแปรเปลี่ยนสภาพนะคะของวัตถุดิบจากน้ำนมธรรมดาจนเป็นนมกล่อง นมสด นมเปรี้ยวนะคะแล้วแต่รสชาติ สุดท้ายนะคะ สนุก .com นะคะ เฉลยค่ะ เป็นธุรกิจบริการนั่นเองนะคะ ไม่มีสินค้าเป็นชิ้นเป็นอันแต่สร้างความพึงพอใจให้กับผู้บริโภคเกี่ยวกับทางด้านโซเชียลนะคะ เราก็มาดูนะคะ ประโยชน์ของธุรกิจ ประโยชน์ของธุรกิจมีอะไรบ้าง ลำดับแรกเลยก็คือ ธุรกิจผลิตสินค้าและบริการมากมายให้กับผู้บริโภค มีโอกาสเลือกซื้อสินค้าและบริการที่เหมาะสมกับตนเอง 2. ธุรกิจช่วยกระจายสินค้าจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภค ทำให้ผู้บริโภคเข้าถึงสินค้าและบริการอย่างสะดวกสบาย 3. ธุรกิจช่วยให้คนมีงานทำ ทำให้เกิดการจ้างงาน ซึ่งเป็นการกระจายรายได้สู่ประชาชนนั่นเองค่ะ 4. ธุรกิจช่วยเสียภาษีให้รัฐบาล แน่นอนว่าธุรกิจมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้ตามกฎหมายต่อรัฐบาล 5. ธุรกิจช่วยพัฒนาบ้านเมือง ธุรกิจช่วยสร้างงานและสร้างความเข้มแข็งให้กับบ้านเมือง 6. ธุรกิจช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของชาติ ธุรกิจช่วยส่งเสริมการนำเข้าและส่งออกบริการสู่สากล และสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติค่ะ เรามาดูหัวข้อถัดไปนะคะ การดำเนินงานทางธุรกิจ หน้าที่ด้านการจัดการวัตถุดิบเป็นหน้าที่แรกของธุรกิจนะคะ จัดหาวัตถุดิบให้เพียงพอต่อการผลิตสินค้าและบริการนั้นๆ หน้าที่ที่ 2 หน้าที่ทางด้านการผลิตนะคะ ธุรกิจมีหน้าที่ผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค 3. หน้าที่ด้านการตลาด ธุรกิจมีหน้าที่ดำเนินการทางการตลาด เช่น ส่วนผสมทางการตลาด ประกอบไปด้วย ผลิตภัณฑ์ การตั้งราคา การจัดจำหน่าย และการส่งเสริมการขาย หน้าที่ที่ 4 หน้าที่ทางด้านการเงิน ธุรกิจมีหน้าที่ในการวางแผน จัดหา และจัดสรรการใช้เงิน ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อองค์กร 5. หน้าที่ทางด้านการบัญชี ธุรกิจมีหน้าที่จดบันทึกรายการเคลื่อนไหวทางการเงิน 6. หน้าที่ด้านอื่นๆ เช่น การบริหารค่าตอบแทน สวัสดิการ และข้อกฎหมาย เราก็มาดูหัวข้อถัดไปนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างธุรกิจกับบุคคล ธุรกิจกับเจ้าของกิจการ สิ่งที่เจ้าของกิจการคาดหวังจากธุรกิจก็คือกำไร ธุรกิจกับพนักงาน สิ่งที่คาดหวังของพนักงานจากธุรของต่อธุรกิจก็คือค่าตอบแทนนั่นเอง ธุรกิจต่อคู่แข่งขันนะคะ ก็คือจะต้องมีการปฏิบัติที่ตรงไปตรงมาต่อกันนะคะ ธุรกิจกับรัฐบาล รัฐบาลต้องให้ความเสมอภาคกับธุรกิจทุกประเภททุกขนาดนะคะ ธุรกิจกับลูกค้า ลูกค้าคาดหวังต่อธุรกิจในเรื่องของราคาสินค้าที่เหมาะสมกับคุณภาพและปริมาณ ธุรกิจกับเจ้าหนี้ สิ่งที่คาดหวังของเจ้าหนี้ต่อธุรกิจก็คือเงินต้นหรือดอกเบี้ยที่ได้รับคืนตามกำหนดเวลาตามจำนวนที่ตกลงกันไว้ค่ะ คุณสมบัติของนักธุรกิจมีอะไรบ้าง มาดูหัวข้อถัดไปเลยนะคะ คุณสมบัติของนักธุรกิจที่จะต้องมี 1. ความสนใจและชอบในธุรกิจ 2. ความตั้งใจที่จะลงทุนและเสี่ยงภัยจากการลงทุนนั้น 3. มีความรู้และความชำนาญ 4. เป็นนักวิเคราะห์และตัดสินใจได้ดี 5. เป็นนักบริหาร 6. มีภาวะผู้นำ 7. มีความยืดหยุ่น 8. มีความทันสมัยเสมอ 9. เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะต้องมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอตลอดต่อเนื่องค่ะ เราไปดูหัวข้อถัดไปนะคะ แนวทางในการประกอบธุรกิจ การประกอบธุรกิจควรมีการพิจารณาอย่างเป็นขั้นตอน เพื่อใช้เป็นแนวทางแห่งความสำเร็จ อุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นสามารถกำหนดเป็นขั้นตอนได้ดังนี้ 1. มองภาพรวมของสินค้าหรือบริการว่ามีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไร 2. นำเสนอสินค้าหรือบริการให้ดึงดูดใจลูกค้า 4. รอบรู้ในสินค้าของตนเองอย่างแท้จริง 5. มีใช้เครื่องมือทางการตลาดที่เหมาะสมกับธุรกิจ 6. นำแผนที่วางไว้ไปปฏิบัติ 7. ทดสอบและประเมินแผนที่เราได้ดำเนินการไปค่ะ ปัญหาในการประกอบธุรกิจ การดำเนินธุรกิจเป็นกิจกรรมที่มีหน้าที่ครอบคลุมในด้านต่างๆ ซึ่งโอกาสที่จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจนั้น ย่อมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ทั้งที่คาดการไว้แล้วและที่ไม่ได้คาดการไว้ ซึ่งปัญหาของการดำเนินธุรกิจประกอบไปด้วย 1. ความไม่แน่นอนของรายได้ 2. ต้องรับผิดชอบในทุกๆด้านอย่างเต็มที่ 3. ขาดความน่าเชื่อถือเพราะไม่มีประสบการณ์ 4. ไม่มีเครือข่ายในการทำธุรกิจ 5. มีความรู้ไม่รอบด้านโดยเฉพาะการบัญชีและกฎหมาย องค์ประกอบที่จะใช้ในธุรกิจนะคะ มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือการจัดองค์การ คือกิจกรรมที่ทำให้องค์การสามารถจัดรูปแบบการทำงานของบุคลากรภายในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. การผลิตและปฏิบัติการ คือกิจกรรมของการนำเอาวัตถุดิบมาผ่านกระบวนการผลิต เพื่อทำให้เกิดมีสินค้าหรือบริการ 3. การตลาด การดำเนินการเพื่อทำให้สินค้าหรือบริการที่ผลิตแล้วได้รับการเปลี่ยนมือไปถึงผู้บริโภค 4. การบัญชีและการเงิน คือการเก็บบันทึกข้อมูล การดำเนินงาน การจัดทำงบบัญชีการเงิน งบประมาณ การจัดหาเงินทุน การใช้เงินทุน และลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยบริหารให้เงินทุนหมุนเวียนมีอย่างเหมาะสม 5. การจัดหาวัตถุดิบเพื่อป้อนโรงงาน คือกิจกรรมในการจัดซื้อ และควบคุมการจัดซื้อวัตถุดิบ รวมทั้งการตรวจนับสินค้าคงคลัง 6. การบริหารงานบุคคล คือการดำเนินการจัดสรรพนักงาน การฝึกอบรม การจัดหารูปแบบของการจูงใจ การและสวัสดิการต่างๆ เพื่อประสิทธิภาพในการบริหารบุคคล ซึ่งส่งผลต่อความสำเร็จขององค์การ 7. การจัดการระบบสารสนเทศและคอมพิวเตอร์ คือการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ เพื่อความมีประสิทธิภาพในการดำเนินงานด้านต่างๆ 8. การวิจัยและพัฒนา คือกิจกรรมเพื่อเน้นความคิดสร้างสรรค์ คิดค้นคว้านวัตกรรมใหม่ๆ ในการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภคอย่างสูงสุด เราก็เรียนจบไปแล้วนะคะสำหรับบทที่ 1 เราลองมาดูนะคะ เพื่อเป็นการทบทวน การเรียนบทที่ 1 ของเรานะคะ Worksheet ต่อไปนี้นะคะ ก็คือให้ท่านอธิบายหัวข้อ 1. ความหมายของธุรกิจ 2. วัตถุประสงค์ของธุรกิจ 3. ประเภทของธุรกิจ 4. คุณสมบัติของนักธุรกิจ 5. แนวทางในการประกอบธุรกิจ 6. ปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจ และ 7. องค์ประกอบที่ใช้ในการประกอบธุรกิจ ลองทำดูนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจของเราในบทที่ 1 กันค่ะ และถ้ามีข้อสงสัยประการใดนะคะ สามารถสอบถามได้ตามช่องทางดังนี้เลยค่ะ อีเมล LINE Facebook ค่ะ สำหรับบทที่ 1 ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ